<laughs> แล้วเขาไม่ต้องเข้าเหรอฮะอ๋อเขาไม่ต้องเข้าใช่
เอียงคอไปสมมติจะยืดขวาเนาะเอียงคอไปซ้ายเอียงประมาณเอียง
ลมหายใจเข้า <laughs> ลมหายใจออก
เดี๋ยวจะมีเครื่องมืออีกอันหนึ่งที่เจ็บเดี๋ยวจะบอก
สวัสดีค่ะทุกคนคะต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natty 5G นะคะ ตอนนี้แน่นอนค่ะก็อยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็กำลังนี่นั่งดูแข่งอยู่นะคะ วันนี้ไม่ได้ไปทำพิธีกรนะคะ ก็มานั่งดูแข่งแทนนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นคู่แรกนะคะของ e Arena เนาะ เจอกับ บุรีรัมย์ United Esport นั่นเองนะคะ ก็เนี่ยดูทรงแล้วว่าน่าจะใกล้จบแล้วนะคะ โดยวันนี้เนี่ยคลิปของเรานะคะ ก็จะมีแขกรับเชิญค่ะนะคะ ซึ่งถ้าเกมนี้แข่งเสร็จเมื่อไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปรับเขากันนะคะ ทุกคนน่าจะเดาได้ว่าเป็นใครนะคะ วันนี้ค่ะ เราทั้งสองคนนะคะ จะพาทุกคนไปทำอะไรกันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ เดี๋ยวตี้ไปรับเขาก่อนไป 5 4และเราก็อยู่กับซัมเมอร์ <laughs> เราเล่น
ซัมเมอร์หน้าเธอดิ
<laughs> เราเล่นค่ะ และเราก็อยู่กับโอฟไลน์
ครับ
ค่ะ คุณแข่งเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นไปตามที่คาด
คาดแบบคาดผมอะไรอย่างงี้ป่ะ
คาดเข็มขัดมั้งเธอ
เธอคาดเข็มขัดก่อน
เออลืม
<laughs> โอเคค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แขกของเราในวันนี้นะคะ ก็คือ Overfly นะคะ บุคคลที่ทุกคนไม่ว่าจะมีคลิปไหนก็คือต้องมาคอมเมนต์ว่า ขอดูพี่ลี่หน่อย ขอดู Overfly หน่อย เธอล้วงอะไรอะ
ฮะ
เธอล้วงอะ
ล้วงอะไรเราก็คาดเข็มขัดอยู่
ล้วงอะไรไม่รู้
โอ้
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ก็ เราจะไปคลินิกกายภาพบำบัดกันครับ
เพราะ
เพราะว่าผมเป็นออฟฟิศซินโดรม ก็จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นหนักขนาดนั้นแต่อาการเริ่มออกก็เลยแบบก็ไปก็ ดีกว่ารักษาตั้งแต่แรกๆจะได้ไม่เป็นหนัก กันไว้ดีกว่าแก้ครับ
มันเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากการที่เรานั่ง ทำงานหรือนั่งนานๆทำอะไรท่าเดิมๆเป็นเวลานานๆแบบ6-8 ชั่วโมงอย่างเงี้ย เออมันก็เลยทำให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรกล้ามเนื้อตึง ต้องไปหา
คือเด็กๆหรือว่าแบบคนอื่นเขาจะชอบคิดว่าแบบเป็น pro player แล้วก็จะแบบว่าอุ๊ยสบายนะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วคือสมมุติว่าเธอตื่นต้องเอาตั้งแต่เธอตื่นเลยเธอซ้อมหนักไหมเธอต้องนั่งท่าเดิมกี่ชั่วโมง
ก็เริ่มซ้อมก็บ่าย 2ถึงประมาณ5-6 โมงอะแล้วก็พัก2 ชั่วโมงซ้อมอีกที 2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนแล้วก็เล่น rank ต่อนิดหน่อย
แสดงว่าคือเธอก็ต้องนั่งท่าเดิมแบบมากกว่า8 ชั่วโมงถูกปะต่อวันอะ
ใช่แต่ก็มีแบบต้องลุกบ้างแหละ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดนั่งเล่นเกมอะส่วนใหญ่ก็นั่งท่าเดียวท่าเดิม
ตอนที่เธอบอกว่าเธอเริ่มปวดอะคือมันเป็นยังไงวะออฟฟิศซินโดรมอะ
มันก็แบบ ปวดปวดไม่เมื่อยที่ต้นคอกับหลังล่าง
หลังล่าง
หลังล่างกับช่วงล่างๆข้างหลังอะ ข้างบนตูดอะ เออ
ก้น
เออนั่นแหละ เออข้างบนก้นน่ะเขาเรียกหลังก้น
ก็เลยเป็นสาเหตุที่จะทำให้เรานะคะ วันนี้ไปกายภาพบำบัดกันนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าตัวเนี้ยก็คือปวดมาตั้งนานแล้วนะแต่ว่าดื้อ
อืม อืม
ทน
อืม
ไม่ยอมไปหานะคะ ก็ไปฝังเข็มบ้างไปนวดบ้างอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้แบบแก้ได้ตรงจุดขนาดนั้นนะคะ
ใช่
ดังนั้นคือแบบน้องๆคนไหนหรือว่าแบบใครที่อยากเป็น pro player คือมันก็ไม่ได้ง่ายนะ คือนอกจากแบบเราจะเสียเวลาในการใช้ชีวิตไปแบบเยอะแล้วอะคือเราต้องเสียแลกมาด้วยสุขภาพเหมือนกันนะ
ใช่
คนอื่นเป็นอีกปะเธอ มีใครเป็นอีกปะ
เหมือนคนอื่นจะไม่เป็นแบบเล่คนอื่นจะเป็นที่มือกันอย่างพี่ปองก็จะเป็นที่มือเห็นพี่ปองก็แบบเคยบอกว่าปวดมืออะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ลี่อะเป็นที่ต้นคอกับเป็นที่หลัง
โอเคค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าคุณหมอเขาจะว่ายังไงบ้างนะคะ ไป ไป เธอไปกดคลิกก่อน <laughs> แล้วเขาไม่ต้องเข้าเหรออ๋อเขาไม่ต้องเข้าใช่ มาถึงเราก็ต้องกรอกประวัติกันก่อนนะคะ ชื่ออะไร พ่อแม่เป็นใคร
ไม่มีชื่อพ่อแม่
ไม่ชัวร์ก่อนที่เรานะคะจะไปทำกายภาพบำบัดกันนะคะ เราก็มากินข้าวกันก่อนนะคะอ่ะนี่คุณคะยังไงคะ คุณจะกายภาพบำบัดไหมคะวันนี้ มีเด็กติดกระดุมไม่เป็นนะคะ ต้องให้พี่เขาติดให้
เธอเป็นคนตี
อาการเป็นไงบ้างมาด้วยอาการอะไร
มีปวดต้นคอครับแล้วก็ข้างหลังบ้าง
อ่าฮะ ปวดนี่คือตื้อๆไม่เมื่อยเหรอ
ปวดเมื่อยครับปวดเมื่อยปวดเมื่อยครับส่วนใหญ่เป็นหลังกับต้นคอใช่แยกกัน
ปวดเมื่อย แยกกัน แยกกันก้มก้มมองหน้าลง
ก็ปวดอย่างเงี้ย
แล้วเงยมองเพดานค่ะ ปึ๊บไม่มีอาการเนาะปกติปวดแค่เมื่อยๆไม่แปรบไม่ชาโอเค
ใช่ไม่แป๊บไม่ช้าไม่เมื่อย
หันคอโอเคอีกด้านหนึ่งไม่มีอาการอะไรเนาะ
เขาไม่มีครับ
หน้าตรงค่ะแต่เวลาปวดคอนี่ตรงกลางเลยเหรอคะ
ใช่ตรงกลางหลัง
ตรงกลางเลยนะก้มคอลงนิดนึงค่ะ ปวดตอนไหนนั่งเหรอ
เวลานั่งนานๆนะครับไม่เกี่ยวนะครับแต่ปวดหัวไหมปวดไม่บ่อยนะครับ
เดี๋ยว
ปวด
โอเค
ก็จะมีนักกายภาพนะคะ เขาคอยมาประเมินเบื้องต้นให้ก่อนที่จะรักษานะคะ
หลังนี่ก็ตรงกลางเหรอคะที่ปวด
เขาจะเป็นอะไรไหมคะ
<laughs> ตรงเนี้ยเจ็บไหม
ตรงนี้ก็เจ็บไม่มากเท่าจุดปวด
ไม่มาก หลังตึงเหมือนกันนะเนี่ย
ตึงมาก
เคยโดนทักว่าเป็นกระดูกสันหลังคดลงไหม
ไม่ครับ
เอาล่ะวันนี้จะโดนทักแล้วล่ะ
ก็ดูสันหลังมัน
เออน่าจะโดนทักแล้วแหละวันเนี้ย จริง
<laughs> ทักค่ะ
มันเป็นอะไรครับ
ๆกระดูกเอวอ่ะมันเบี้ยวนิดนึงเบี้ยวไปด้านซ้ายหลังซ้ายมันจะอยู่ขวา
โอ้ my god
มันมาจากไอ้เนี่ยแหละกรรมพันธุ์เราคือสรีระเราตั้งแต่เกิดแล้วก็เดี๋ยวจะมีเครื่องอีกตัวหนึ่งที่เป็น
อืม
shock wave ตัวนั้นจะเสียงดังนิดนึงลงไปกระแทกให้กล้ามเนื้อมันซ่อมแซมตัวเองไอ้พวกอัลตราซาวด์กระตุ้นไฟฟ้าอย่างเงี้ยคลายกล้ามเนื้อทั่วไปเหมือนมีคนมานวดนวดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บเดี๋ยวจะมีเครื่องมืออีกอันหนึ่งที่เจ็บเดี๋ยวจะบอก อันนี้บีบเจลนิดนึงค่ะ
หน้าเจือนเลยนะหรือว่าจะเจ็บอ่ะ
เหมือนมีคนมาตีตีแหละไม่ได้เจ็บเหมือนฉีดยาอะไรขนาดนั้น
อ๋อ
มีกดนิดนึงนะคะถ้าไม่ไหวบอกนะ
ได้ครับ
รู้สึกไงบ้างเธอ
เย็น
มันจะเย็นๆเดี๋ยวเปิดไปสักพักนึงมันจะเริ่มอุ่นๆแล้วเป็นคนนั่งหลังค่อมมากเลยนะแป๊บเดียวค่อมแป๊บเดียวค่อมละ
ใช่ผมก็รู้ตัวนะแต่แบบมันแก้ยากอะพี่
ค่ะและนี่ก็คือสิ่งที่ pro player ก็จะต้องเจอก็คือปวดหลังปวดมืออย่างนี้แบบพี่มีคำแนะนำสำหรับคนที่เขาต้องนั่งทำงานอยู่ท่าเดิมเป็นเวลานานไหมคะ
ก็จริงๆอันดับแรกเลยเปลี่ยนอิริยาบถเลยค่ะ2 ชั่วโมงลุกทีชั่วโมงหนึ่งลุกทีอย่างเงี้ยต้องทำอย่างน้อยลุกไปกินน้ำเข้าห้องน้ำหนึ่งก็ได้หรือว่าง่ายๆเลยเรานั่งทำงานแขนมันเอื้อมไปข้างหน้าเยอะดึงตัวกลับเข้ามาด้านหลังยืดตัวขึ้นแบะไหล่ดึงคอกลับอะไรเงี้ยค้างไว้สัก1
อืม ค่ะ อืม
นาทีแล้วเราก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยปรับอิริยาบถเราได้
อืม นี่ก็เป็นคำแนะนำนะคะจากพี่นักกายภาพบำบัดนะคะซึ่งใครที่แบบทำอาชีพ pro player streamer อะไรอย่างนี้เนาะก็น่าจะแบบเป็นกันเยอะเพราะเราต้องนั่งท่าเดิมนานๆอาจจะต้องแบบเปลี่ยนท่าบ้าง ไงบ้างคะ
รู้สึกยังไง
อืม
ตอนนี้ไม่ทำอะไรเลยเธอ
เมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้เหรอก็ดีนะรู้สึกดีเย็นเย็น
แต่ไม่ได้แบบถึงขั้นรักนะแค่รู้สึกดีเฉยแต่ไม่ได้แบบถึงขั้นรักแต่ไม่ได้แบบถึงขั้นรักนะขั้นรักนะแค่รู้สึกดีเฉย ขอโทษ
ฮะ
<laughs> ไม่เล่นก็ได้
อือฮะ
ขอโทษแล้วกัน
ผมมากดันลงก้นสองข้างเลยนะเจ็บใช่ปะ
รู้สึก เจ็บ รู้สึกอะไร
โอเคเจ็บไหมคะ
อืมไม่ครับ
ไม่นะ เหมือนกันเลยข้าง เจ็บไหมเอ่ย
นิดนึงครับ
โอเคมีตรงไหนเจ็บเยอะกว่าเพื่อนไหม
ด้านล่างครับโอ้ยนะโอ้โห
นิดนึงนะ
เป็นไงคะ เจ็บไหม
ไม่ต้องพูด
<laughs> ลมหายใจเข้า <laughs> ลมหายใจออก
อันนี้เจ็บหรือตึงตรงไหนไหมคะ
อืมไม่ค่อยนะ
ไม่ค่อยนะ ถ้ากอดเข่าชิดอกอะส่วนใหญ่จะเป็นท่ายืดหลัง
อืม
แล้วก็กอดเข่าชิดอกตอนกลางคืนอะไรเงี้ยก่อนนอน
ทำเองได้ใช่ไหม
ทำเองได้
ต้องทำประมาณเท่าไหร่เหรอครับ
ส่วนใหญ่ก็ค้างไว้10 วินาทีแล้วก็เอาลงอย่างเงี้ย
10 วิ ครับ
แล้วก็ขึ้นใหม่ทำไปเลย 3-4 ทีไว้ก็10ทีไปเลย
ครับ
โอเค
<laughs>
ล่างๆก่อนแล้วกันเนาะแถวนี้ไหวอยู่นะ
ครับ ไหวอยู่ครับ
ไหวอยู่แปลว่า
ไหวอยู่แต่ว่าไหว
อ๋อ
บนนี้ไหวนะคะ
ไหวอยู่ครับ
ไหวอยู่โอเค
เป็นโปรนี้มันไม่ง่ายนะคะทุกคนคะ บอกเลย
โทษนะ
อืม
ทำให้เป็นงั้นก่อนหดตรงนี้ลง แล้วดึงกลับมาแล้วยืดคอยืดคอเองเอื้อมมือมาจับขอบเก้าอี้หนึ่งข้างอ่ะเอียงคอไปสมมติจะยืดขวาเนาะเอียงคอไปซ้ายเอียงโทษนะคะเอียงอีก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 โทษนะปึ๊บไป
ครับ ครับ อ๋ออย่างนี้
เอามือซ้ายมาจับหูข้อมาจับตรงนี้เลย
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ดึงไป
อ๋ออย่างนี้
อันนี้งัดไว้นะอย่าให้มันมายืดไปเยอะๆเอาแบบตึงๆพอนะ
ครับ ครับกี่วิอะเหรอครับ
10 วิโอเค
ค่ะเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะอ่ะคุณเป็นยังไงบ้างเล่าสิ
ก็เบาเบารู้สึกเบาขึ้นนะ
หมายถึงหลัง
หลังอะแล้วก็บ่าด้วย
เธอ ทำไมเธอไม่แบบว่าหมายถึงเงินในกระเป๋าอะบอก <laughs> เธอไม่เล่นมุกเลย
ไม่มันก็แบบไม่ได้แพงมากก็ทำครั้งหนึ่งก็ตกครั้งละ900ถ้ายิ่งแบบซื้อแพ็กเกจเยอะมันก็ถูกลง
เรารู้สึกว่าดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้น
มีอะไรอยากจะแบบฝากถึงน้องๆที่เขาแบบอยากมาเป็น pro player ไหมเขาจะต้องแบบมีความพร้อมในเรื่องอะไรมั่ง
ไม่มีครับ
แล้วก็ไม่ต้องเก่งด้วย
ไม่ต้องเก่งด้วย
เธอ
ล้อเล่นี
ดๆมีอะไรจะฝากไหมถึงน้องๆที่เขาแบบเอ้ยอยากเป็น pro player อะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยถ้าเกิดว่าเข้ามาในวงการ pro player แล้วอ่ะต้องเจอกับอะไรบ้าง
ก็ขยันฝึกซ้อมเยอะๆครับแล้วก็ เล่นเล่น rank บ่อยๆดูแข่งเยอะๆแค่นั้นแหละ
ค่ะแล้วก็เตรียมพร้อมหลังกับคอ <laughs> แล้วก็บ่ามาด้วยเพราะว่าต้องนั่งท่าเดิมเป็นเวลานาน
อืม โอ้ยแต่มันไม่ได้เป็นกันง่ายๆของผมก็กว่าจะเป็นก็แข่งมา3 ปี2-3 ปีเออกว่าจะเป็นอะ ไม่ได้เป็นง่ายๆหรอกแต่ก็นั่นแหละพยายามออกกำลังกายด้วย
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมค่ะกดเธอฝากบอกให้คนกด Subscribe หน่อยวิวเยอะแต่ซับน้อยเธอ
ก็กด Subscribe ให้ช่อง Natty 5G ด้วยครับเร็วแรงทะลุนรกครับ 5G
เธอไม่ใช่
ครับ
นะคะฝากกด subscribe ไปด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะวันนี้เราสองคนไปแล้วค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บุรีรัมย์
อีโวต
<chuckles>